ไอเด็กมีปากกาไหมเอาดิสสอกดแทนได้ไหมไม่เอากูจอปากกาเอาปากกาลูกเล่นหรือปากกาหมึกซึมเอาอะไรก็ได้มึงเอามาเหอะไอสัตว์เอาอันไหนอ่ะเอาหมึกซึมธรรมดาหรือกันน้ากันน้ํามีหมึกแดงหมึกดําขับหมึกน้ําเงินเอาหมึกดำหมึกดําจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนไส้ก่อนเปลี่ยนเลยเอาไส้หมึกดําหมดเอาไส้หมึกแดงได้ไหมงั้นเราปากกาหมึกแดงมาไม่ต้องเปลี่ยนไส้ปากกาหมึกแดงหัวมันแตกเขียนไม่ได้แล้วอ่ะปากกาหมึกเขียแล้วมึงก็เอามากูจะมาค Baka Mug here mm -hmm. Mm -hmm. the deck my me here. Yeah. หมาอะไรหวานหมาน้ำตาลเผ็ดเพชรบูรณ์เทเลียพ่อมเงาะหมาพ่อเพชรบูรณ์เทเลียหมาอะไรผีกลัวหมาห้อยพระผิดผิดหมาเซนใบหนาดนั่นเซนเบอร์หนาดอีสัตว์หมาอะไรเดินวันเดียวหมาขาบเป่ะผิดหมาพุดเดินอ๋อวันอื่นมันนอนใช่ไหมเดินมันพุดวันเดียวทุยนั่นมันพุดเดินหมาอะไรหน้าตาดีไสบิเลียนแฮปปี้เฮ้ยใส่บิเลียนหัดพีเฮ ไซบีเรียนฮัสปีเฮ้ยไซบีเรียนฮัสกี้เฮ้ยถูกแล้วแทนแทๆแทนแทน,ทน,ทนเฮ้ยไอ้ซิวทำไมไมึงอาบน้ำนานจังวะเข้าไปตั้งนานแล้วเนี่ยกูรอคิวอาบน้ำอยู่วยแปดหนึ่งสี่